เทรนด์ธุรกิจน่าทำในปี 2021 สวัสดีครับว่าผมโค้ชไอซ์กิลไลท์นะครับ วันนี้นะจะพาทุกท่านมารู้จักเทรนด์ที่น่าสนใจเอา number one พอไม่พาไปที่อื่นนะครับ ถ้าจะต้องเลือก1เทรนด์อย่างใดอย่างหนึ่งในตอนนี้ครับ ผมจะพาท่านมารู้จักธุรกิจที่น่าสนใจธุรกิจนี้ครับ มีคำถามถามหนึ่งครับ ก่อนที่เราจะพาท่านไปรู้จักนะครับถามท่านว่าทุกวันนี้ครับ เราหาเงินมาทั้งชีวิตครับ ท่านเองจะเก็บเงินทั้งหมดทั้งมวลไปจ่ายเพื่อรักษาตัวในโรงพยาบาลไหมครับ อยากไหมนะฮะให้คิดก่อนนะเนี่ยนะครับ ท่านเชื่อไหมฮะเศรษฐกิจที่คนเชื่อว่าไม่มีทางถดถอยได้เลย หรือจะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องคือธุรกิจโรงพยาบาลครับ ผมบอกท่านได้เลยครับว่าตอนนี้ฮะแม้กระทั่งหมอยังสั่นสะเทือนวงการนะฮะเพราะปัจจุบันนี้นะครับ การดูแลการเข้าไปโรงพยาบาลเนี่ยจะเข้าไปน้อยลงครับ เพราะอะไรฮะเพราะคนรู้จักวิธีการป้องกันเพิ่มขึ้น แต่ถ้าย้อนออกไปประมาณ 7-8 ปีเทรนด์ธุรกิจนี้ไม่มาครับ เพราะคนยังไม่รู้จักและยังไม่เข้าถึงวิธีการดูแลหรือป้องกันสุขภาพ หรือการยอมรับตรงนี้มากขึ้นครับทุกวันนี้ฮะ ธุรกิจโรงพยาบาลครับกับมีคู่แข่งใหม่ๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพวกแอปพลิเคชันพบหมอ <laughs> คือท่านสามารถพูดคุยกับหมอและสามารถสั่งยาได้ทันทีโดยที่ท่านไม่ต้อง walk in เดินเข้าไปในโรงพยาบาล แต่ท่านคุยกับหมอออนไลน์และสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ และสามารถสั่งซื้อยาไปทานได้เลย เห็นไหมครับ เทคโนโลยีมันมาขนาดนี้นะ โรงพยาบาลคนเข้าน้อยลง งบน้อยลง เป็นไงธุรกิจเริ่มเป็นไงฮะ มันเริ่มโลนะ มันจะโลลงมาเรื่อยๆครับ แล้วก็เหมือนตัวท่านเองฮะที่ผมถามไว้ตอนแรกฮะท่านเองอยากเป็นคนที่หาเงินมาทั้งชีวิตแล้วไปใช้ในโรงพยาบาลหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังมองคือมองหาวิธีการป้องกันครับ จึงทำให้เทรนด์ธุรกิจที่มาแรงมากในปี 2021 คือเทรนด์ของการป้องกันสุขภาพหรือหมวดในเรื่องของอาหารเสริมนั่นเอง วันนี้ถ้าใครอยู่ใน factor นี้นะ บอกได้เลยเป็น factor ที่ใหญ่มากเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างมูลค่าทางการเงิน ท่านจะเติบโตและมีรายได้มากขึ้นได้ และท่านสามารถแบ่ง Market Share ในธุรกิจได้จำนวนมากนะครับ ถ้าเราทำนี่บอกมาถูกทางแล้วนะครับ แล้วยังไปยาวๆยาวๆยาวๆยาวขึ้น เพราะไม่มีปีไหนเลยที่นักเศรษฐศาสตร์ของ อเมริกา ไทยที่จะเห็นตรงกันว่ายุคนี้เทรนด์ที่มาตอนนี้คืออะไรฮะ Health Industry หรือศาสตร์ของการป้องกันการดูแลสุขภาพนั่นเองนะครับ ก็ได้รู้แล้วนะครับ ก็ลองไปหาดูใครยังไม่อยู่ในกลุ่มตลาดนี้ก็สามารถเข้ามาศึกษาข้อมูลเรียนรู้และลงมือทำกับมันได้นะฮะพบกับผมใหม่คลิปดีๆแบบนี้นะฮะกับโค้ชไอซ์สกิลไรไม่อยากพลาดคลิปกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันด้วยพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ